สวัสดีค่ะ พามาเที่ยว Leuven อันนี้ เห็นน้องสาวไหม สงสัยมันกกไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่แอบกกไข่
มันแอบหลับแล้วมันกกไข่
พามาเที่ยวอีกเมืองหนึ่งค่ะ เป็นเมือง Leuven นี่แสนสะสาวสวย สาวสวยแห่งเมืองเมือง Leuven ฮะ
Zit op mijn nest zeker?
เนี่ย นี่สาว say hello สิ
ฮัลโหลค่ะ มาเที่ยว Leuven นะคะ อากาศดีค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดูสิเรามีห่านเรามีเป็ดด้วย
มีมีมีคนพูดแทนวันนี้ไม่ต้องพูดเลย
มีคนตกปลาด้วยนะคะ
Oh my god อุ้ยได้ เดี๋ยวดู
โอ้ยโอ้ย
เจอเป็ดตาย เนี่ยเป็นฝูงเลย อันนี้ลูกอุ้ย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 
Die zijn hier allemaal op de begrafenis.
Yeah, that it die. See, the dog. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวจะวิ่งไม่ทัน อันนี้พวกครอบครัวของเพื่อน
Die gaan gewoon weg, hè.
เนี่ยครอบครัวของเพื่อนลูกสาวลูกชายโอ้เป็นไร เนี่ยมันเป็นไรเนาะ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ
มันตายก็ยังจะถ่ายรูปมันเนาะ ไม่รู้มันเป็นอะไรตายอ่ะ
น่าสงสารอ่ะ
โดนรถชนเหรอป้าป้ากักกะ
ดูสิ
มีคน
มีคนตกปลา
คนตกปลาด้วย
Next time we can come to fish.
นี่พอดีน้องเขาสั่งอันนี้ไงสั่งของก็เลยแวะมาเที่ยวหาเขาคิดถึง ไม่ได้เจอกันนานเมื่อก่อนทำงานด้วยกัน Yeah, I think auto. I think auto.
ตำรวจ
ตำรวจมาดูว่าใส่หน้ากากกันไหม
ใส่ใส่ค่ะใส่ใส่
Kijk, crossing the road.
อย่าอย่า
โอเค แค่นี้กันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายวิวไปเรื่อย
โน่นป้ามันจะมีปราสาทอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปถ่าย
ๆ โอเค
สวยสวยเมืองนี้สวยอยู่จ๊ะเอ
ความซน
จ๊ะเอ
เนี่ยเนี่ยสวยไหมคะ ความซนไป หาเรื่องตก แฟนเขาบอก อย่าเดินข้างบนเดี๋ยวจะล้ม
My husband called me yeah, Thai monkey. โอเคแจ๊
นะแฟนแกครอบครัวลูกสาว อ่า
Heverlee bos.
Kasteel.
Dat is daar allemaal bos, hè? Dat is enorm groot.
Ja, dit is ook nog wel dat ik naar daar zie.
Als je ziet op de kaart.
นี่สองหนุ่ม
Hier. Dus met de auto hebben we dat gedaan.
เด็กๆเขาแยก
Dat is groot, hè? En hier gaat het
เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เป็นบทเล็กๆ ไปดูกัน
More interesting.
Tomorrow is Easter, so you don't have to
นี่คืออีสเตอร์ค่ะอันนี้มันเป็นเขาจะเอามาวางไว้ถามเขาว่าทำไม เขาบอกเป็นอีสเตอร์ เป็นหน้าฤดูของเขา นี่อยู่ในโบสถ์เล็กๆค่ะ
Have oh, it's so nice.
Too, too much to eat.
ดอกไม้เริ่มออกอะค่ะ
I like the ham.
Better than in the week.
ที่เขาเดินเยอะมาก หน้ากว้างมาก เอ้ยกว้างมากหน้าหน้าเดินมาก เดี๋ยววันหลังจะมาเดินอีก
Tuesday morning till till one o'clock, I think.
I don't know.
ดูความสวยเนาะอันนี้ต้นเชอรี่ค่ะ
ป้าเดี๋ยวป้าก็ถ่ายรูป baby
นี่ป้าทำวิดีโออยู่
I not gonna break it. Look this is this is
ดูเหมือนเด็กน้อย
สวยไหมคะ
Oh,
Break it, huh?
white tree lady.
เดต้นเชอรี่ค่ะ
White tree lady.
Dat moet de kersen zijn.
Ja, zoiets.
เห็นไหม ดอกไม้อือฮะดอกไม้ดอกหญ้าออกเยอะละ
In a few days it already changes. More greener, more flowers.
Ja, dat is, uh, dat zal nog niet, nog niet beter zijn. En nog niet uh, veranderen zijn, dat is direct, hè. Naarmate dat we meer naar de
เสียดายร้านอาหารปิด
zal dat meer veranderen, hè?
Ja, ik denk dat het twee maanden duurt.
Dan weet ik, dan kun je het niet meer worden.
นี่ค่ะมันเป็นป่า
Before I explain, before he understand,
ที่เราเดินมาทางนู้น
you don't get it, like why they, uh, you know. But then I said,
ป่าหาเห็ดค่ะ
here she is. <laughs> And he said, okay.
เสียดายร้านอาหารปิด
No problem at all.
โอเค เราไปเดินริมน้ำต่อ อันนี้เป็นที่จอดรถในร้านอาหาร
Ja.
วิวบรรยากาศหน้านาข้างข้างทางเนี่ยเราจอดรถข้างนอกค่ะ น่าเดินมาก เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาเดินอีก ชอบ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ Peekaboo อ่ะ เขาบอกเขาจะเดินเข้าทางนี้ก็ไปดูสวยๆ ดูคนสวยไปก่อนนะ คนสวยหันหน้ามาหน่อยที่คนสวย
จะแอบเข้าบ้านเขาไม่รู้เขาจะให้เข้าไหม
มันเป็นร้านอาหารไม่ใช่เหรอ มันเป็นร้านอาหารไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ก่อนมันแต่ก่อนนั่งกินอย่างนี้ได้ป้าคนเต็มเลย
อ๋อ อ๋อ นี่วิว
ดูสิป้าสวย
เดี๋ยวนี้เขาไม่เปิด อืม เอาสั่งออเดอร์สิ <laughs> ออเดอร์มายืนกินข้างนอก
ป้าไวน์เต็มเลย
เนี่ยออเดอร์มากินข้างนอก โต๊ะนี้น่ายืนกิน เอ่อ น่ายืน drink coffee <laughs> เนี่ย
ป้า you
drink tea
We can order and drink here.
<laughs>
I think. Um,
Champagne.
อ้าว
สวยไหมคะ แล้วโน่นมีเห็ดด้วย มีท่าน้ำด้วย ถ้าไม่มีโควิดนั่งกินกาแฟนั่งกินอาหารได้เลย
สุดยอด
มีแชมเปญด้วยค่ะ
สุดยอด <laughs> เก่งมาก ขอบคุณค่ะ เห็นเห็ดอยู่กลางน้ำไหมคะทุกคน
โอ้พีน่า นะ
สวยมาก อ้าวเดี๋ยวตกน้ำหรอก แม่นางนี่ก็โซนโซน <laughs> เดี๋ยวเนี่ยน้องเราโซนมาก
มากับลูกมากับลูกสวยสวยป้า
สวยไหม
สวย
นั่นแหละผักอันนี้มันอยู่กับน้ำ
เหมือนผักพายบ้านเราอ่ะไปกินกับส้มตำ
เออเอาไป เอาไปปลูกไอ้นั่น เอาไปปลูก เออ
ปลูกกระถางคือไอศครีมค่ะ ที่นี่ไอศครีมอร่อยมาก
<laughs> อากาศเย็นจะตายกินไอศครีม
ซื้อไปให้คุณผู้ชายค่ะ ไม่ชิม
<laughs> เข้าแถวค่ะรอคิว
Allee, jong. Kom. Allee.
<laughs> นั่งกินไอติมเหมือนเด็กๆเลยเห็นไหมเนี่ย
Je mocht zelfs niet gaan bezoeken.
คู่นั้นก็น่ารักเห็นไหม
Je mocht zelfs niet gaan.
Yeah
We can sit outside.
yeah yeah sure sure sure
Oké.
โอเค say bye bye
Okay
Waar is onze auto nou?
You drive safe, okay?
เนี่ย
Oh, daar.
You drive safe, huh?
Always.
ลูกสาวลูกชายเขาหล่อไหม
Only one, one safe man.
เออลูกสาว ลูกชายเขาหล่อไหม
Okay.
เนี่ยลูกสาวลูกชายเขาหล่อไหมเนี่ย
ลูกชายยกมือ You have your own channel, YouTube channel.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Oké.
bye bye ค่ะ
Bye bye. See you later.
ขอบคุณนะคะ
Welcome.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปก่อนแล้ว ทางกลับบ้านค่ะ จะผ่าน สนาม บินแล้ว
Sla bij de volgende uitrit af naar rechts en rijd daarna rechtdoor en de E negentien volgen.
จี พี เอส ค่ะ เนี่ยทางไปสนามบิน หลังจากแยกจากน้องมาได้ครึ่งทางแล้วเนี่ย ขึ้นทางด่วนมา แป๊บเดียว เห็นสะพานโค้งๆแดงๆนะ สัญลักษณ์ทางเข้าสนามบินน่ะ มาถึงตรงนี้จะจำได้เลยทันทีเลย เข้าซอยในบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว โอเค เราจะสวัสดีกันในรถเนี่ยเนาะวันเนี้ย โอเคครับ รถกลับหัวกลับหางอยู่ ใกล้จะถึงบ้านแล้วดอกไม้เริ่มบานแล้วเห็นไหมคะ ดอกไม้เริ่มบานแล้ว โอ้ยรถกระดิ่งกระดิ่งอาถึงบ้านแล้ว เปิดไฟเลี้ยวเลย ถึงบ้านแล้วค่ะ ดอกไม้บานแล้วด้วย ดอกไม้บานแล้วถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ